สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาปประดิษฐ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางจรัสศรีแสงจันทร์ฉายแก้วใจจง
ดิฉันนางสาวกุลณัฐ สกุณีค่ะ
ดิฉันนางสาวขนิษฐา ภูฆังค่ะ
ผมนายชวลิต เถาเครือมาตครับ
การเรียนรู้แบบร่วมมือ หมายถึง กิจกรรมการเรียนการสอนที่แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกัน โดยในกลุ่มประกอบด้วยสมาชิกที่มีความสามารถแตกต่างกัน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีการช่วยเหลือกัน เพื่อให้ตนเองและสมาชิกในกลุ่มประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ หลักการเรียนรู้แบบร่วมมือ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ได้ให้แนวคิดการเรียนรู้แบบร่วมมือไว้ว่า ควรร่วมมือกันในการเรียนรู้มากกว่าการแข่งขันกัน เพราะการแข่งขันก่อให้เกิดสภาพการของการแพ้ชนะ ต่างจากการร่วมมือกันซึ่งก่อให้เกิดสภาพการของการชนะชนะ อันเป็นสภาพการที่ดีกว่าทั้งทางด้านจิตใจและสติปัญญา และหลักการเรียนรู้แบบร่วมมือประกอบด้วยหลักการที่สำคัญ ห้า ประการได้แก่ หนึ่ง การเรียนรู้ต้องอาศัยหลักการพึ่งพากัน Positive Interdependence โดยถือว่าทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และจะต้องพึ่งพากันเพื่อความสำเร็จ สอง การเรียนรู้ที่ดีต้องอาศัยการหันหน้าเข้าหากัน มีปฏิสัมพันธ์กัน Face to Face Interaction เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลและการเรียนรู้ต่างๆ สาม การเรียนรู้กันต้องอาศัยทักษะทางสังคม Social Skill โดยเฉพาะทักษะการทำงานร่วมกัน สี่ การเรียนรู้ร่วมกันควรมีการวิเคราะห์กระบวนการของกลุ่ม Group Processing ที่ใช้ในการทำงาน ห้า การเรียนรู้ร่วมกันจะต้องมีผลงานหรือผลสัมฤทธิ์ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่มที่สามารถตรวจสอบและวัดประเมินได้ Individual Accountability หากผู้เรียนมีโอกาสได้เรียนรู้แบบร่วมมือกัน นอกจากจะให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทั้งด้านเนื้อหาสาระต่างๆได้กว้างขึ้นและลึกขึ้น และยังสามารถพัฒนาผู้เรียนทางด้านสังคมและอารมณ์มากขึ้นด้วย รวมทั้งมีโอกาสได้ฝึกฝนพัฒนากระบวนการต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้อีกมากมาย วัตถุประสงค์การเรียนรู้แบบร่วมมือ หนึ่ง เพื่อช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาสาระต่างๆด้วยตนเอง สอง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียนและผู้สอน รวมทั้งผู้เรียนและผู้เรียนเข้าด้วยกัน สาม เพื่อเปิดการร่วมมือและความช่วยเหลือระหว่างเพื่อนด้วยกันในกลุ่ม สี่ เพื่อเกิดการพัฒนาทักษะสังคมต่างๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มละสี่คน โดยจัดให้นักเรียนในกลุ่มมีระดับความสามารถที่คละกัน ขั้นตอนที่สอง ครูต้องอธิบายถึงจุดมุ่งหมายของบทเรียน รายละเอียดของงาน และขั้นตอนการทำงาน รวมถึงอธิบายเกณฑ์การประเมินผลงานให้นักเรียนเข้าใจตรงกัน ว่าความสำเร็จของงานอยู่ตรงไหน งานที่คาดหวังมีลักษณะอย่างไร และเกณฑ์ที่จะใช้วัดความสำเร็จของงานคืออะไร
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์เหมือนเดิมแต่จะมาเรียนเกี่ยวกับว่าสร้างอาหารเองได้หรือไม่ได้นะ เดี๋ยวครูจะเขียนกระดานให้หนูลอกตามประมาณสี่บรรทัดโอเค เขียนลายมือเขียนกันให้อ่านออกนะลูก จะอธิบายเกมไปพลางๆนะลูกเดี๋ยวหนูให้เขียนบนกระดานโอเคปะ อ่ะวันนี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับคำใบ้ก็คือครูจะมีคำใบ้ทั้งหมดสิบสองคำให้หนูเล่นก็คือคำใบ้แต่ละคำมันจะเกี่ยวกับกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์คำใบ้เนี่ยครูจะมีตัวการ์ตูนให้แล้วก็จะมีคะแนนให้ตามดาว ให้เวลาทำแค่ห้านาทีสิบสองคำเนี้ยครูต้องอ่านคำใบ้คำใบ้จะมีทั้งหมดห้าคำใบ้ให้อ่านให้จบแล้วก็เอาตัวการ์ตูนไปวางแต่ละคำใบ้เมื่อครบห้านาทีแล้วครูจะเฉลย คำใบ้นะและถ้ากลุ่มไหนได้คะแนนเยอะสุดครูจะให้คะแนนห้าคะแนนแล้วก็ มาเรื่อยๆห้าสี่สามถึงคนที่สามนะ โอเคไหม
มันเขียนแล้วอ่าน
โอ
ครูมันเขียนแล้วอ่านมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เค ใช่ อ่ะ
ครูมันเขียนแล้วอ่านมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ก็ได้ห้าคะแนนแล้วก็จะทำงานกันต่อ
ครูคือเขียนแล้วพูดมันฟังไม่รู้เรื่อง
ฮะ มันจะมีดาวเนี้ย ดาวทั้งหมดเนี่ยเห็นป่ะรูปดาวในใบเนี้ยใช่สี่ดาวสามดาวสองดาว โอเคแล้วพอเราได้กี่ดาวเราจะมาบวกกันกลุ่มไหนได้คะแนนได้ดาวเยอะก็จะได้ห้าคะแนน รองลงมาก็จะเป็นสี่ สาม ใช่ เราเสร็จยังคะ เจอสองคนนั้นย้ายด้วยนะลูกมันจะได้เท่ากันย้ายมานี่กับ ครูจะแจกใบนี้ให้แต่ละกลุ่มอย่าเพิ่งอ่านนะฟังไปก่อนนะ คว่ำไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวเปิดทำคนละการ เออคว่ำไว้ก่อนนะ อ่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเหรอพร้อมยัง
พร้อมแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ไหน อ่ะ อันนี้ดึงออกได้เลยลูกเนี่ยดึงข้างบนออกเลยใช่ไหม อ่ะ อ่ะเริ่มทำได้ลูกห้านาทีอ่านสิบสองข้อ ใช่เริ่มเลยลูก
ขั้นตอนที่สาม กำหนดบทบาทของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม เพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด และมีส่วนในการทำงาน
ทุกคนต้องมีหน้าที่นะคะ
ขั้นตอนที่สี่ ในการเรียนรู้แบบร่วมมือ สมาชิกในกลุ่มจะต้องช่วยกันรับผิดชอบงานในหน้าที่ของตน ดังนั้นการตรวจสอบผลงานอาจจะสุ่มเรียกสมาชิกในกลุ่มมานำเสนอ เพื่อตรวจสอบความรับผิดชอบของสมาชิกในกลุ่มด้วย
ข้อที่สี่ตอบคำใบ้ก็คือองุ่น ใครตอบองุ่นบ้างลูก อ่าไปบวกคะแนนลงไป อ่าข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่ห้าตอบทานตะวันใครถูกบวกดาวลงไปลูก อ่าข้อที่หกไปยังใครไม่ทันไหมลูก โอเคข้อที่หกตอบหนูทันไหม
ถูกครับครู
โอเคผมตอบหนูนะ
ขั้นตอนที่ ห้า สรุปบทเรียน
อันนี้เราจะมาสรุปกันนะลูก อ่า เดี๋ยวดูบนกระดานนะ สรุปนะบนกระดานเรามีทั้งหมด สิบสอง ตัวเลือกใช่ไหม เราจะมีกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ อ่า กลุ่มพืช กลุ่มพืชนี่สามารถสร้างอาหารเองได้ไหมที่เราเขียนไป เขียนเดี๋ยวค่อยเขียนนะลูก กลุ่มพืชเราสามารถสร้างอาหารเองได้ไหมที่เราจดไป
ไม่ได้ ไม่ได้ครับได้ครับ
กลุ่มพืชสร้างอาหารเองได้ไหม
ได้
ได้ เคลื่อนที่ได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้
เคลื่อนไหวอะ
ไม่ได้
อ่า แล้วกลุ่มสัตว์อะสร้างอาหารเองได้ไหม
ไม่ได้
เคลื่อนที่ได้ไหม
ได้
ไหว
ได้
โอเค แล้วกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์สามารถสร้างอาหารเองได้ไหม
ได้
ได้แต่ไม่ได้ใช่ไหมบางชนิด บางชนิดจะได้ บางชนิดจะจับไม่ได้ แล้วเคลื่อนที่กับเคลื่อนไหวล่ะ ได้ไหม
ได้
ได้บางชนิดใช่ไหมโอเค อ่าครูจะให้หนูสรุปก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวใช่ไหม ให้หนูสรุปไปว่า อันที่หนึ่งองุ่นก็คือกลุ่มพืชใช่ไหม ให้หนูเขียนไปว่าองุ่นสามารถสร้างอาหารเองได้หรือไม่ได้ ให้หนูติ๊กเป็นว่าถูก ก็คือหนึ่ง องุ่นองุ่นสร้างอาหารเองได้ไหมคะ ได้ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ อ่ะเคลื่อนที่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หนูจะติ๊กอย่างนี้ใช่ไหมเคลื่อนไหวได้ไหม
ได้ ได้ครับได้ครับ เคลื่อนไหวไม่ได้ครับ
เคลื่อนไหวได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรครับครู
เคลื่อนไหวได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรลมพัดลมพัดมันก็ขยับได้ ได้ครู ได้
เคลื่อนไหว
ได้
เคลื่อนไหวได้ไหม
ได้
เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวก็คือเคลื่อนไหวเหมือนลมพัดไงลูก
ก็
อ่า เราจะใส่ทั้งหมด สิบสอง ตัว ใส่ลงไปนะ นี่ครูใส่มาแล้วหนึ่งอันก็เหลือทั้งหมดอีกสิบเอ็ดใช่ไหมให้หนูใส่ทำตารางอย่างนี้ใส่ลงไปสิบเอ็ดตัว โอเค อ่า
ไปเลย
บนกระดานเลยใช่ไหมอ่ะมีตัวอะไรบ้างอ่ะบนกระดาน
เสือ
ไม่ใช่ในใบนั้นมีอะไรบ้าง
สุนัข แมวแบคทีเรียค่ะ
มาทีละอย่างลูก
แบคทีเรียหนู แบคทีเรียค่ะ
ทีละอย่างลูกทีละอย่าง
พึ่งมีหกขาครับ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ คนละอย่างต้นกล้วยครับ วัวครับ วัว ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยครับ สตรอเบอรี่ครับ
ข้อดีของการจัดการสอนโดยใช้ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง นักเรียนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น สาม นักเรียนมีทักษะทางสังคมมากขึ้น สี่ ส่งเสริมบรรยากาศในการเรียน ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนช่วยเหลือกัน หก นักเรียนมีความพยายามบรรลุเป้าหมาย